ป่าจะมาก้าวฝึกกับ ไปนู่นไป ไปลูกไปเออ ปักตุนหน่อยน้อยๆเพื่อ ลูกนกอ่อนๆ เจ็บนกจะกิดกับเพื่อไม่ลงกระเลวเพื่อลง เจ็บตัวลูกนก อาหกเดือน ฝึกไปเรื่อยๆครับ ถึงลูกใจเลือดดีแต่แต่เขาไม่ฝึกก็มันก็ ไม่รู้เก่งมาจากไหน นักฟุตบอลทีมชาติยังต้องฝึกเลยครับ นกเก้า ฝึกมากได้มากฝึกน้อยได้น้อย พวกนี้โบ ใจเลือดหมุนเกณฑ์ ใจเลือดดีครับแต่ว่าไม่ต้อง ได้ว่าฝึกมั่ง นี่ตะนุยปักรุ่นน้อยๆอย่าเก็บอย่าเก็บ ใจลมๆใจลมๆ เก็บนกครับโอเค จัดเลยลูกบ้าว